เราเพิ่งจะได้มาคุยกันเรื่องเบอร์มงคลคลิปนี้คลิปแรกปะเอาเราเป็นคนงมงายพูดตรงๆเลยเราเพิ่งฟังช่องที่เราชอบดูใน YouTube มาแล้วเขาพูดเรื่องนี้พอดี ถ้าเชื่อก็เปลี่ยนได้ บอกเลยว่าการเปลี่ยนเบอร์พลิกชีวิตแม่งไม่เกินจริงเลยอะโคตรดี ส่วนถ้าไม่เชื่อไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเราแปะเว็บวิเคราะห์เบอร์ให้นะคะ ทุกคนเอาเบอร์ตัวเองไปวิเคราะห์ได้เลย มันจะออกมาเป็นเลขดีเลขเสียยังไง อย่างของเราอะมี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ไอ้คู่นี้เป็นคู่เลขเสียที่มันทำให้เราอะเป็นคนบู๊ล้างผลาญทำอะไรใหญ่ๆแล้วมันเหนื่อยมาก เพราะว่ามันไม่มีคนอุปถัมภ์ไม่มีใครสนับสนุน คือเหมือนเราเป็นคนบู๊อยู่แล้วอะคิดแล้วเราไม่วางแผนอะไรเลยเราคิดเราจะทำเลย คิดแล้วเราจะทำเลย มันทำให้เหนื่อยหนัก แล้วก็ดึงปัญหาเข้ามาหาเราเยอะมาก หลายคนเขาก็บอกว่าถ้าเชื่อเรื่องศาสตร์เลขเปลี่ยนปัง ถ้าจะเปลี่ยนเบอร์เราคิดว่าเราก็จะเปลี่ยนกับที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าเขาวิเคราะห์เบอร์ออกมาได้แม่นอะคือมันตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ แล้วก็สลับคู่เสียออก แล้วก็เอาเรื่องดีๆมาใส่ เอาคู่เลขที่เป็นมงคลมาใส่ได้แบบปังมาก เบอร์มีมูลค่าทุกเบอร์เลย อันนี้เพิ่งเคยเห็นที่นี่นะ ซื้อเบอร์มงคลออกไปใช่ปะ แล้วเขาจะมีใบการันตีให้ เอาเบอร์เนี่ยกลับมาฝากขายได้ เออ เบอร์ยังมีมูลค่าอยู่ เขามีใบการันตีว่าเป็นเบอร์มงคลแท้ตามหลักศาสตร์ของอาจารย์นิติกฤตย์ และอาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ที่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยเรื่องเบอร์มงคลอะลองเอาไปวิเคราะห์เล่นกันได้นะคะ แล้วเอาเบอร์แม่มาเช็คแม่งแบบ นอกจากตัวเองจะเป๊ะเกินแล้วก็คือของแม่ก็เป๊ะเหมือนจับวางเลยอะเพราะว่าเราอะก็มีคนแนะนำให้เปลี่ยนเหมือนกันพอเราฟังเขาแล้วแบบเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงแนะนำให้เราเปลี่ยน ถ้าเชื่อมันเอฟเฟกต์มากจริงๆ เชื่อแล้วเปลี่ยนมันปังมาก